ครับ สมมติพี่พี่เปิ้ลเข้ามาใน Cubase นะครับ พี่ก็เข้ามาที่เนี่ยครับไฟล์ตัวนี้ครับ แล้วก็มาที่ Key Command ตัวนี้ครับ สมมติว่าพี่จะหาจะเซตค่าตัว device ตัว instrument ที่อยู่ในตัว device พี่ก็เข้ามาที่ที่ device เนี่ยครับ ที่มันจะมีบอก device เข้าไปปุ๊บ พี่ก็หา สมมุติพี่จะเซต เอฟ สิบเอ็ด เป็นตัว วี เอส ที ตัวนี้ คือตัวนี้มันเซตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่พี่ถ้าพี่จะเซตพี่ก็คลิกที่ตรงนี้ครับ แล้วพี่กด เอฟ สิบเอ็ด สมมติเลือกที่ วี เอส ที ตัวนี้ปุ๊บ กดตรงนี้ กด เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็กดนี่ขึ้นไป มันก็จะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ว่า เอฟ สิบเอ็ด เสร็จแล้วเราก็โอเคได้เลย แล้วเวลาเรากด เอฟ สิบเอ็ด วี เอส ที มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยครับ เหมือนกันครับ พี่ก็ใช้อย่างนี้กับตัวอื่น เหมือนกัน ลองลองเซตดูนะครับพี่